อ๋อน้องเพิ่นว่ามีสี่คนที่ยังยังบ่ทันได้สร้างครอบครัว บรรยากาศก็งามคือเก่าแต่มื้อนี้น้องเพิ่นเปลี่ยนท่าอาบน้ำนะตอนนั้นเราเห็นกะอีกบ่อนหนึงน้องเพิ่นอาบเด็ด เอฟ ซี สนใจลาแล้วบัดนี้ <laughs> เขาว่าให้ไปอยู่ไทยไปอยู่ได้บ่น่ะไปอยู่ได้นะ <laughs> ตอนนี้น้องเพิ่นเอาน้ำให้ ให้เฮากินได้ทุกคนได้ นี่สุดแรกก็มีผู้บ่าวมามาลิ้นบ่อยู่นี่มาจีบบ่มี ตอนนี้น้องเพิ่นว่าบ่ให้กลับได้ให้กินข้าวสบายดีทุกคน สบายดีอีกเทื่อนึง ตอนนี้เฮาอยู่ที่หมู่บ้านอ่าตุงแตงนะเฮามาเบิ่งตามติดวิถีชีวิต สาวลาวชนเผ่าปะโกะอาจเป็นไปได้น้องเพิ่นอยู่โอ้บ้านเขาเป็นชนบทน่าจะบ่อยู่ น่าจะบ่อยู่แน่นอนเอ้าบ่ได้นัดอีหยังกับน้องเพิ่นเลยได้นี่เพื่อนน้องเพิ่นนะจะอยู่ไหมน่าจะไม่อยู่ บางทีเขาอยู่ในเขาเข้าไปเลยบ่น่าจะบ่อยู่เนาะบ่เห็นเกิบน้องเพิ่นนี่โอ้โหผักเพิ่นปลูกอ๋อทางเพิ่นครัวก็ปิดถือว่าเขาบ่ได้อยู่ทุกคนถือว่าน้องเพิ่นบ่ได้อยู่เอาเอา เอารอจังหวะอีกจักหน่อย ถ้าว่าเราได้เห็นน้องเพิ่นก็สิอัปเดตให้ทุกคนอีก แต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นบ่เห็นได้ เอา ตอนนี้ชาวบ้านเพิ่นมาแต่ให้แล้ว นี่แกมาเยอะๆยะซอดนะยาจ้ะ
โย
ยอ
ตีโยโย
ก้อยจื้อ
ไอ้ชื่อเขามาตะขนู
อ๋อ
ตะกลาย
ตะกลายกะอามาอามันนะชราอย่า
ชิรอ
โอ้เขาเขาคิดว่าเขาเกี่ยวข้างอยู่ทันแล้วแต่ว่าแล้ว อันนี้คือวิธีวิถีชีวิตชาวบ้านชาวบ้านยามแลงๆนี่จะได้เห็นเขามาแต่ให้มาแต่สวนนี่ก็เจ้ากลเข้านี่เนาะเข้าที่ก็เจ้าหูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาแต่ให้ แต่ว่าก็เจ้าอะนะ กลเอานี่น้องสาวเพิ่นไปอาบน้ำแล้ว ตัวมันก็ช่วยได้พุ่นเลยผม อันนี้คือวันนั้นเต้ละตัววางงัดเดะดาตัวมันบ่หอม <laughs> อ้าวอันนี้คือ พบน้องเพิ่นแล้วทุกคนเนาะ เอาไปคนละทิศคนละทางก็เลยบ่พบบ่พ้อน้องเพิ่นอีก <laughs> ดาตัวมันไม่หอมดาตัวไหนลอย
อาตา
เละเละนั่งดาตัวมันดุงมาแหละเละนั่ง
กตากตา
กระตานั่งแน่ โอ้เพิ่นสิไปอาบอยู่นี่ได้ เพราะว่ากระตาอยู่นำ เอาละต้นเน่ากระตาต้นเน่า แต่แอมไหม
ตัวเมีย
อ๋อ อาเมียงแกอ้ายเลย อยู่น้ำอ้ายเพิ่นนะ อ้ายเพิ่นยังอาบน้ำอยู่ ไป <laughs> โอ้ทุกคนเลย เฮาเดินทางนำทุกคน เนาะ ตามติดวิถีชีวิตน้อง เฮาว่าสิ ไป ไปโลกมันนำน้องเพิ่นก็บ่ได้ไปฝนตกแน่ เพราะว่าเฮายังบ่ค่อยคุ้นเคย ลึงเคยอากาศปานใด เนาะ <laughs> ให้ไอจับได้บ่ ให้ไอจับได้บ่ครูจับได้บ่ เฮ้ยเกือบล้มแล้ว <laughs> เอาเอาเอา
ใช่
ค่อยๆย่างค่อยๆย่างละ ไอละละติกะ เยี่ยม น้องเพิ่นก็ย่างไวเลยทุกคน เซต เอฟ ซี สนใจละแล้วบัดนี้ <laughs> เขาว่าให้ไปอยู่ไทยไปอยู่ได้บ่น่ะ ไปอยู่ได้นะ <laughs> คือว่าเนาะเขาว่าสนใจเฮาแต่ เฮาก็บ่ฮู้สิติดต่อเข้าทางใดแม่นบ่ เนาะ สนใจก็ต้องได้เห็นหน้าเห็นตาก่อนเนาะ <laughs> บางทีเป็นคนแนวใดเฮาก็บ่ฮู้ เรื่องหน้าตานี่เป็นจั่งใดสเปคเฮาเรื่องหน้าตา แนวใดก็ได้บ่ <laughs> เอาเอาหยอกน้องคนนี้ทุกคน โอ้น้องคนดุหากดุอะไรได้ทุกคนเลยเมื่อน้าสิไปหอดหอดไห้ค่อยๆเด้จะน่ารถยาวนี่ <laughs> ไปไปโอ้ยลักไหลน้ำรถเลยทุกคนไก่เด้อลาเด้อจะไปอาบน้ำมาทางนี้มันไก่เติบเลยทุกคนเลยบ่อนท่าอาบน้ำพูนทุกคนหอดเครื่องแล้วบ่เจ้าก้นมันยังกำลังได้อันน่ะอีหยังก็ได้ตัดแต่ลำมันมื้อนี้ได้ก้นเถอะได้ก้นแล้วมื้อนี้ยังเริ่มเริ่มมื้อนี้อืมสู้ๆละเป็นกำลังใจให้วันหนึ่งเป็นของเฮานะ <laughs> นี่ชาวบ้านเขาเอามาแต่สวนนี่เนาะเออ <laughs> นี่ต้องมามาเอียนเลยอิดกระตาเพิ่นไปเอากระตาอาบน้ำเลือกลายบ่จักเลือกคือน้องเพิ่นเลือกลายบ่จักเนาะ <laughs> เจ้าก็บ่ได้เลือกเนาะเดี๋ยวโสดคือเก่าบ่ล่ะเป็นหยังเขาจึงเฮ็ดเหล้าเขาอยู่นอกนอกบ้านฮะมันเป็นแบบฮีตคองเนาะเฮาเฮ็ดอยู่ในในบ้านบ่ได้บ่คาลัมบ่อ๋อคาลัมเวลาเว้าเพิ่มเสียงหน่อยนึงได้บ่ <laughs> แต่เวลาเพิ่นยิ้มนี่โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยทุกคนอายอาบแล้วแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่เอาคือเก่าเด้อทุกคนเด้อบรรยากาศก็งามคือเก่าแต่มื้อนี้น้องเพิ่นเปลี่ยนท่าอาบน้ำนะตอนนั้นเฮาเห็นกะอีกบ่อนนึงน้องเพิ่นอาบเพราะว่าบ้านกับเจ้านี่มันมีสองบ่อนสามบ่อนเฮาสามารถอาบน้ำได้นี่ค่อยๆได้ละลมนี่อายรับบ่ทันได้โอ้น้ำทางนี้ใสเนาะโอ้ใสๆทุกคนเลยน้ำทางนี้อ๋อมีเด็กป่าเปื่อยบ่จักบ่มีเนาะถ้าบ่มีอายไทยได้เอ้ยเอาเอาโอ้ยเต็มแต่คนอาบน้ำอยู่นี่เต็มเลยโอ้ยามแรงชนบทอาบน้ำนำกันในนี่หลายๆคนได้เดี๋ยวน้องเพิ่นก็มาอาบร่วมที่นี่โดนๆเทื่อนึงจะได้มาอาบอยู่นี่เนาะล่ะเนาะเออเอาเอานี่ส่วนหลายเป็นเมียเขาหมดบ่นี่แม่นบ่เขาสร้างครอบครัวหมดแม่นบ่
ไป
อืมเขามีมีผัวหมดแล้วเนาะ
เออ
เออ
นี่
ผู้ใดเป็นแขกเป็นสาวผู้ใด
ฮะ
ผู้นี้ผู้ใดเป็นแขกเป็นสาว
สี่คน
สี่คนอ๋อน้องเพิ่นว่ามีสี่คนที่ยังยังบ่ทันได้สร้างครอบครัว เอาเอา นี่ จะเป็นบอนห้องน้ำชาวบ้านเพิ่นได้นี่ ห้องน้ำเขตชนบท <laughs> เอาเอา แต่น้ำนี่ใสๆสวยๆได้ทุกคนเลย เนาะ มันก็คือกับคนงามเลยเออ อาบน้ำไปที่เรียบร้อยแล้ว ลงอาบน้ำแล้ว อืม เพิ่นอาบประมาณนี้เลยได้ทุกคนได้ อืม
น้ำแวนโต
เริ่มสิมืดแล้วบัดนี้ ห้าโมงแล้วบ่เนาะตอนนี้เนาะ
แค่พุ่มเนี่ยมาปญา
<laughs>
แล้วมีพวกเล็กนักเขาโดดไปในปลีค่ะอาจารย์
ป่าวอาบไวๆได้จะหน่อยแข้งได้
เวียดนั้นเน่า เอาบังแค่ยัดแย่ว่าที่ยัดตะตู
<laughs>
นักญาจะมาโจด มือตัวมันตัวมันตัวมันถูกตัวไก่หลอมแล้วแค่ ง่ายมันเอาเจี๊ยดมาไงแซ่แก้
เฮายากสุดที่จะได้เห็นน้องเพิ่นได้ทุกคน เพราะว่าเฮาบ่ได้มีเฟซบ่ได้มี ไลน์ บ่ได้มีเบอร์น้องเพิ่นใด เออเฮาบ่ได้เอาเนาะเอาบัดนี้สิได้เอาเฟซเนาะน้องเพิ่นเพราะว่าตอนเฮามาคือทุกคนเห็นเนาะตอนเฮาเข้าไปหาน้องเพิ่นเพิ่นบ่ได้อยู่เรือนเพิ่นยังบ่ทันมาแต่ไร่เนาะเฮาพยายามที่จะซอกเฟซลาวแต่ก็บ่ได้เนาะอืม <laughs> บ่ฮู้ที่จะเอานำไผเด้ทุกคนเอาจักหน่อยสิเอาเฟซน้องเพิ่นสาวลาวชนเผ่าปะโกะเอายิ้มแน่ยิ้มให้ยามหนาวแน่ <laughs> โอ้ยิ้มหวานเจี๊ยบเลยเอาเอาทุกคนเนาะอย่าลืมนะทุกคนเด้อถ้าเบิ่งมาฮอดขั้นตอนนี้ถ้าโฆษณาก็อย่าอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะอย่าลืมติดตามช่องคมชนเผ่ากะโดเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปให้ทุกคนกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะมาดูวิถีชีวิตชนเผ่านะโอ้ยบ่หนาวเนาะมุดไปเลย <laughs> โอ้โหขนาดอ้ายอยู่ล้าๆบ่ได้อาบน้ำก็ยังหนาวเอาทุกคนเอาทักทายสบายดีกันอีกเด้อทุกคนเด้อมาจากใดเนาะทักทายสบายดีกันได้เด้อทุกคนเด้อ เริ่มมืดแล้วล่ะ เอาขั้นตอนเปลี่ยนเครื่องก่อนบัดนี้ทุกคน <laughs> แต่น้องเพิ่นจะไหวหรือเปล่า ไหวบ่ไหวบ่ ไหวอยู่เนาะ เออไหวบ่ไหวก็ต้องไหว <laughs> ผู้สาวสิหนาวแล้วทุกคนเอ้ย เนาะ เอาเอา มาเบิ่งโมงนี้ได้ทุกคน ตอนนี้โมงนะโอ้โห ห้าโมงตรงแล้ว ถือว่าห้าโมงเย็นได้ตอนนี้ สบายเลยบ่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟอาบน้ำ นี่ ชาวบ้านพากัน มารวมตัวอาบน้ำบ่อนเดียวเป็นบ่อ ที่ว่าน้ำไหล สะอาดสะอาดน้ำตัวนี้บ่เคยแห้งจักเทื่อ อ่ะกลับกลับบัดนี้ มืดแล้ว ทั้งมืดทั้งหนาวแล้วทุกคนเลย น้องเพิ่นเกี่ยมกลับเลยได้ หมู่เจ้าบ่ เออ บ่อายให้มีความกล้า <laughs> เออน้องอันนี้เรายังบ่เคยบันไดเราสิอายแหน่จักหน่อย เนาะแต่น้องน้อยนี่ เราเริ่มเคยแล้วเนาะ เอายิ้มละยิ้มอีก <laughs> ยิ้มเอาทั้งสองเลยยิ้มเลยนี่ โอ้โห ไปไปไปจะน้อยรถได้รถยาว รถพ่วง เข้าในกัน เอ้าคือมีกระแจ กระแจประตูหัวอยู่นอกว่าเร็วกระแจตัวนี้ อ๋อ โย จะสิล็อกปะอายอยู่นี่ <laughs> เอ้าบาดนี้สิได้เข้าในแท้ๆบาดนี้นะ นี่ได้ยังละของกินแม่ เอามาแต่บนใจจ้า ถามอีกเนาะนี่
หมดอัด
เอาเอาจากน้อยก่อน
ปั้นจ่าดอย
แม่เพิ่นก็
แน่ไหนอ่ะ
แม่เพิ่นก็ใจดีเด้
จำแต่
แม่เพิ่นบอกว่า
สะอ่าลูกกันโอ้ย
ถ้ากินข้าวก่อนแม่เพิ่นว่า เออ
ปากดิชา
แบตโทรศัพท์เจ้ายังเต็มบ่
หมดแล้ว
หมดแล้ว อ๋อ อ้ายมี power bank สิให้อ้ายอ้ายสากให้บ่แต่ว่าอ้ายบ่ได้ถือได้ หึ อ้ายปะอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่น
ได้ไหน ดิชากับกระดาษดูบัก
แกง
วัดไม้ครับ
โอ้เพิ่นอันนั้นเฮ็ดอ่ายอดหวายเนาะเออแกงยอดหวาย อันนี้ก็กล้วยเพิ่นได้ยังบ่ทันได้สุกทุกคนเลย
อย่าไปถ่ายบ้าอามาก็ดิดดิด
อ๋อ เอามาเนาะเจ้าเนาะมาเนาะ
ดำ
โอ้ดำน้องดำดำดำ โอ้โหกินอย่างอร่อยอร่อยกินอีหยังลูก นี่ เอาเอาน้องเพิ่นกำลังกินจักกินอีหยังแจ๊บแจ๊บแจ๊บอยู่ เออ เป็นตาแพงเนาะทุกคนเลยแมวน้อง ดำเพิ่น นี่อาหารเพิ่นกำลังเดือดแล้วเดือดแล้ว เอาเอา นี่แต่งอยู่ครัวกิน
ถ่ายเมียมามาละเปะ
นี่ โอ้พริกเพิ่นทุกคนเลย ตอนนี้น้องเพิ่นเอาน้ำให้ ให้เฮากินได้ทุกคนได้ นี่ อยู่ใช้บ่อนนอนเจ้าล่ะ อ๋อนอนในเนาะ คือว่ามีสองห้องเนาะพ่อแม่ได้นอนใส่ใน เออนอนอยู่นี่เนาะห้องนี้ อ้ายเจ้าเด้ อ้ายก็นอนใน อ๋อมันมีข้างในมีสองห้องเนาะเออนี่น้องเพิ่นไผนอนนอกนี่ไผ นอนอยู่นอกนี่เป็นไผ น้องชาย น้องสาว น้องสาวน้อยนี่นะ อ๋อคือว่าน้องสาวผู้สาวซ้ำเจ้าบ่แม่นโอ้นี่ ไอ้น้องผู้เจ้าจักคนก็ สองคน แสดงว่าสี่คนเนาะทั้งหมดเนาะ ผู้ชายหนึ่งผู้ชายสอง
ชายสองหญิงสอง
อ๋อคืออายเลยอายกับผู้ชายสองยิงสองคือกัน เนาะพี่น้องเฮานี่อันนี้เป็นลูกล่าเนาะ นี่
ลูกคิดถึง
<laughs> อันนี้ก็พอของน้อง น้องน้อยอ่ะเอาเอาทุกคน น้ำเพิ่นต้มเป็นที่เรียบร้อยให้ทีมงานเฮาว่าซั่น เนาะอืมแม่เพิ่นก็ใจดีได้ทุกคนได้ มาตามติดวิถีชีวิตน้องเพิ่นจนดึกดื่นนะ เนาะ ส่วนหลาย ไผไปเฮ็ดกินเจ้าบ่หรือแม่ แม่เฮ็ด อ๋อ เฮาเฮ็ดเวียกแล้วเนาะช่วยแม่เนาะ เพิ่นเฮ็ดเวียกมาแต่สวนพู้นเขตนี้ส่วนหลายนี่เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนี่ จะเป็นแม่เด้เออ เรื่องอาหารการกินนี่ แม่นแม่หมดจัดการแต่ว่าเรื่องตักน้ำตัก นี่ตักนั่นบางบางทีตำข้าวยังตำข้าวบ่ผู้เจ้าหรือเอาไปซี ไปซีเนาะเออ ไปซีข้าวน่าจะน้องเอ่ออ้ายเพิ่นได้ แต่ว่าไปให้ไปสวนเพิ่นก็ไปเอาเอาบาดนี้ ตอนนี้ลาวกำลังตกใจว่ากำลังติดตามซองคมเผ่ากะโดเพิ่นก็เบิ่งตัวเองได้นี่ได้นี่ทุกคน อ้าว ผู้ใดคอมเมนต์คอมเมนต์รั่วชั่วอย่าคอมเมนต์เด้อน้องเพิ่นอ่านได้บัดนี้ <laughs> น้องเพิ่นกวดได้บัดนี้อ้าว เนาะ ถือว่าเพิ่น ใส่น้ำสะอาดแล้วตอนนี้มีกันตอง เอาอันนี้คือเฮือนน้องเพิ่น
อับตะหายจึงโดยปิดไฟ
โอ้โห อีมาอยู่กินด้วย
เอ่อ
เละบ่ก็ไม่บ่
ปันเอาไว้และเอาไว้มือ
ก็จอ เอาแล้วบัดนี้
ปัน
จินโดย
ทุกคน
จ่าไว้
แต่จ่ายพี่โดยก็มาได้เงียบอะไรปั้น
เละเละเละกันเละปิดไว้เพิ่นเอามา
ไว้นะ
เพิ่นว่าสิหุงข้าวให้เฮาเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกได้ทุกคนได้เนาะเออ
ปิดไฟ
นี่
เอะกละกล่ำ
ดึกแล้ว เพิ่นว่าสินึ่งข้าวเอ้ยหุงข้าวใหม่ ให้เฮาอีกบัดนี้เอาแล้ว
มา จ่ามากิน
ก็เกรงใจเติบได้ในนี่นะหมู่เฮ็ดน่ะ
ชาย
นี่น้องน้อยเพิ่นสิหุงข้าว
ไปไปเยอะไป้ดูละหมา
แล วบาดนี้ เนาะ เจ้าบ่หุงข้าวบ่ล่ะ
อ่า
ให้แม่หุงบ่เจ้าบ่หุงบ่ นี่ ยิ้มหวานคือเก่าได้ทุกคนเลย อื้อหือ เอาเอา นี่ เอามาเบิ่งตอนที่น้องเพิ่นกินข้าว ส่วนหลายก็มีผู้บ่าวมามาลิ้นบ่อยู่นี่มาจีบบ่มี เขาบ่กล้าเอ้ยเจ้าอยู่ใน <laughs> นี่หนาว คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวล่ะ บ่ใส่ เนาะเอาแนะนำให้เพิ่นใส่เสื้อแขนยาวมันหนาวเด้ทุกคนเด้ เอา เรากำลังกวดเบิ่งผู้ใดคอมเมนต์ดีหรือคอมเมนต์แนวใดน้องเขานะเอาทุกคนเอาเนาะเออ เอาทุกคนเอา ตอนนี้น้องเพิ่นว่า บ่ให้กลับใดให้กินข้าวก่อนถ้ากลับไปนะ โอ้ มื้อนี้เป็นมื้อ ที่เพิ่นจะเตรียมอาหารการกินนี้อาหารแบบนี้นี่ชนเผ่ากะโดและชนเผ่าปะโกะนี่นิยมชมชอบได้จะเป็นเอกลักษณ์ของ ชนเผ่ากะโดและก็ชนเผ่าปะโกะ แบบอาหารเขาเอิ้นว่าข้าวเปียกเนาะหรือว่าบางคนก็สิฮ้องแกงอากลาก แต่ว่าอันนี้ เฮากับน้องเพิ่นกินอยู่นี่ได้แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นสิกินอยู่นี่อีกได้ทุกคน อ้าวขออนุญาตเบิ่งหน่อยหนึงนี่ครอบครัวเพิ่น นี่แหละทั้งหมดได้ครอบครัวเพิ่นกินข้าวอยู่นี่ อ้ายเพิ่นยังบ่ทันได้สร้างครอบครัวเนาะ <laughs> ยังโสดคือเก่าโอ้หล่อปานนี้ยังบ่สร้าง
จ้าละ
โอ้อ้ายเพิ่นก็หล่อหล่อได้เนาะ
กำดือ
เอาเอารีวิวเพิ่นก่อนหน่อยหนึงโอ้อ้ายเพิ่นก็สิต้มหมี เอาทุกคนเอาจะเป็นดึกดื่นตอนนี้ก็ นี่ปกติเลยก็เจ้ากินข้าวเพราะว่ามาแต่สวนมาแต่ให้ก็เลิกเลิกได้นะ บ่คือทางอื่นนี่ สองสาม โมงมาแล้วแต่ก็เจ้าเนาะฮอด ห้าโมงพู้นแหละนี่ อันนี้ก็น้องคนสวยกินข้าวอยู่นี่เนาะนี่ เอามาเด้อทุกคน เอิ้น เอฟ ซี กินข้าวได้ละ
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวนำน้องว่าซั่นน้องหน่อยเด้อเออ เอาเอา เอาเด้อทุกคนเด้อ กินข้าวนำน้องหน่อยเด้อ
จ้า
อ้าวบนยอดไปเพิ่นว่าบ่มีแนวกินนี้ได้แหละเด้อทุกคนนี่ เอา นาน <laughs> เพราะว่าอากาศหนาวเนาะเพิ่นต้องได้ใส่เสื้อใหญ่ นี่ทางพุ่นกับพ่อแม่เพิ่น เอาทุกคนเอามาเด้อกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ นะสำหรับคลิปนี้การตามติดวิถีชีวิต อ่าเขตชนบทหรือว่าชนเผ่าหลายๆชนเผ่าหลายๆบ้านนะหลายๆเมืองหลายแขวงได้ไป ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบและสิ้นสุดเพียงเท่านี้ขอขอบอกขอบใจทุกคนขอทุกคนนั้นอยู่ดีมีแรงเด้อผู้ใดที่ได้รับชมคลิปนี้นะให้ร่ำให้รวยเงินคำ จงเทลงมาให้ทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกูดในก่อนว่าซั่นกินข้าวก่อนพบ อี พี ต่อไปมาตามติดวิถีชีวิตน้องสาวเพิ่นมื้ออื่นเพิ่นไปหยังมื้ออื่นไปลกมันเนาะ
ไปลกมัน
เนาะมื้ออื่นเพิ่นไปลกมัน อ้ายก็ไปลกบ่อ้ายเจ้า
ว่าเราซ้อนตอนเช้า
เราสอนเราเป็นครูสอนบ่
ครูสามารถ
ฮะ สอนอีหยังเกาะ สอนอยู่บ้านนี่บ่
อืม
อ๋อ เอ้า เฮาหาก็ฮู้ว่าอ้ายเจ้าเป็นครูสอน อันนั้นน่ะ โอ้ ครูสอนก็เลือกได้แล้วว่าสิเอาผู้ใดบ่ได้ สุพอเรายังโสดอยู่ เอาเอาเอา อันนั้นได้ทุกคนได้ เว้าหลายก็อยากกินข้าวแน่ว่าซั่น <laughs> ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายทุกคน.